สวัสดีวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมนะคะข่าวแรกก็ขอแสดงความดีใจกับอานนท์นำพานะคะที่มูลนิธิ สิบเก้า พฤษภาคมของเกาหลีใต้นะคะได้จัดพิธีมอบรางวัลกวางจูสิทธิมนุษยชนปี สองพันยี่สิบเอ็ด ให้กับทนายอานนท์นำพาเที่ยงวานนี้นะคะขอแสดงความดีใจด้วยนะคะนั่นก็เป็นสิ่งที่ ประกาศให้ทุกคนรู้ว่าประเทศไทยนั้นเกิดอะไรขึ้นแล้วก็บุคคลคนนี้ก็คือทนายอานนท์นำพานะคะได้ทำกิจกรรมอะไรเกี่ยวกับการเมืองประเทศไทยและสำคัญแค่ไหนอย่างไรบ้างนะคะก็เป็นกำลังใจให้ ก้าวเดินต่อไปแล้วก็ได้รับชัยชนะของอุดมการณ์ที่ตั้งไว้นะคะ ไปดูอีกข่าวหนึ่งนะคะกลุ่มย้ายประเทศเนี่ยปลิวแล้วนะจ๊ะเมื่อวานนะจ๊ะถูกปิดอย่างไร้ร่องรอย ในขณะที่ห้องใหม่เขาก็รีบเปิดนะคะเพื่อทดแทนทันทีนะคะคือเขากลุ่มนี้เขาเปลี่ยนชื่อมาเป็นโยกย้ายสายสะโพกโยกย้ายนะจ๊ะซึ่งตอนนี้ก็ปลิวไปแล้วเหมือนกันก็ย้ายมาเป็นสายสะโพกในโยกไม่ใช่ เพจอ่ากลุ่มโยกย้ายสายสะโพกโยกย้าย วี สอง นะจ๊ะใครจะเข้าก็เข้าไปได้นะจ๊ะขนุนไม่เข้านะจ๊ะ เครื่องแอดมินอยู่นะคะเขาไปบล็อกขนุนตั้งแต่รอบแรกรอบนี้ก็เชิญตามสบายจ้ะไม่สนใจใครจะเข้าเข้าได้นะจ๊ะไม่ว่ากัน อ่ะไปดูอีกข่าวหนึ่งครับบิ๊กตู่สั่งฟันเด็ดขาดคนเจตนาแพร่ข้อมูลเท็จเสียหายต่อการรณรงค์ฉีดวัคซีนเอ้า คือข้อมูลเขาก็เอาข้อมูลตามความจริงที่มาพูดนะคะว่าซีโนแวคองค์กรอนามัยโลกเนี่ยเออเขาไม่ได้รับรองแล้วก็ประสิทธิภาพมีเท่านี้เท่านั้นอย่างนั้นอย่างเงี้ยคุณหนุ่มก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่ทุกคนหลายคนเนี่ยที่บอกว่าเป็นข้อมูลเท็จเนี่ยมันคือข้อมูลอะไรเพราะคุณหนุ่มก็เห็นในตามโซเชียลมันก็เป็นข้อมูลความจริงนะคะถ้ามองย้อนกลับมาดูที่ตอนนี้เขาทำ พี อาร์ ในการรณรงค์แบบโอเวอร์มากเลยนะ ทั้งมีการ เขียนบอกว่าประสิทธิภาพสูงแบบเยอะเลยถึงขนาดแบบแบบเทียบเท่าของไฟเซอร์กับโมเดอร์นา แล้วก็อย่างนั้นอย่างนี้ต่างๆนานามากมายขนุนก็ยังงงนะบางครั้งก็คือไม่อยากจะไปเม้นนะคะ ไม่อยากไปเม้นแบบเคืองมากอะไรที่เกี่ยวกับวัคซีนซีโนแวคนะไม่อยากจะไปเม้นไปพูดอะไรเลยนะคะ จะพูดแบบว่าฉีดเธออย่างนั้นนี้ก็แล้วก็ให้คนดังดาราต่างๆนะคะไปฉีดแล้วก็ มารณรงค์นะคะซึ่งไม่รู้ว่าเป็นการจ้างเป็นการว่าวานขอหรืออะไรอย่างนั้นนี่แต่เราจะสังเกตเห็นว่า รู้สึกจะทำแบบโปรโมชั่นการรณรงค์แบบเป็นโฆษณาเป็น step step ไปเลยสุดยอดมากนะคะแต่มันเป็นสิทธิของประชาชนนะคะที่จะไม่ไว้วางใจโดยที่ ไม่เชื่อมั่นในประสิทธิภาพของวัคซีนแล้วก็ไม่อยากจะฉีดนะคะไม่สามารถบังคับได้นะคะเพราะว่าสื่อ ตอนนี้ มันมันไม่เหมือนสื่อแต่ก่อนแล้วคือประชาชนเขาอ่านออกเขียนได้แล้วก็ค้นหาข้อมูลได้แล้วก็รับรู้ได้แล้วก็เลือกได้คิดได้นะคะ คนที่จะรณรงค์ก็ไปฉีดให้ครบสองโดสก่อนนะคะ ถึงจะมารณรงค์ได้เพราะบางคนเนี่ยยังไม่ได้ฉีดเลยก็มารณรงค์ซะละ อ่ะไปดูอีกข่าวหนึ่งนะคะแชร์ว่อนกองทุนสื่อสร้างสรรค์ให้งบรายการ อะไรนะ ลายกนกยกสยามสัญจรนะจ๊ะช่องท็อปนิวนะคะ ถึง สี่จุดแปด ล้านนะคะโอ้ยอันนี้ คือมันไม่ใช่เรื่องแบบตะลึงอะไรนะคะมันเป็นเรื่องธรรมดานะคะที่ <coughs> ถามตัวทีค่ะขออภัย คือกลุ่มรักสถาบันเขาก็ต้องสนับสนุนสนับสนุนกันเป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหมเหมือนกับที่คนเขาไปสนับสนุนอประสิทธิ์อ่า เจียวก๊กนั่นแหละใช่ไหม เปรียบเทียบไปฟังเฉยๆนะ ก็อันนี้เขาก็สนับสนุนกันนี่ก็เป็นเรื่องธรรมดาขนมก็ไม่ได้สนใจอะไรมากมายนะคะงบ สี่จุดแปด ล้านก็ค่ะก็คง ให้ให้ไปเลยนะคะไว้เห่าในหน้าจอ โอเคไปดูอีกข่าวหนึ่งนะคะ นายกอีกแล้วนะ เผยวัคซีนเนี่ยฉีดไปแล้ว สองจุดสาม ล้านโดสเนี่ยผ่านมากี่เดือนแล้วเนี่ยมกราคมกุมภาพันธ์มีนาเมษา พฤษภา โหย่างเข้าเดือนจะหมดเดือนที่ห้าแล้วค่ะเพิ่งได้ สองจุดสาม ล้านโดสนะคะผลข้างเคียงร้ายแรงแม้แต่ไม่มีบอกไม่มีผลข้างเคียงร้ายแรงแม้แต่คนเดียว อันนี้อันนี้เขาเรียก fake news หรือเปล่าจ๊ะก็อย่างว่านะคะรัฐบาลมันควบคุมเรื่องข่าวได้มันจะบอก fake news หรือข่าวจริงข่าวแท้มันพูดได้หมดคนที่แชร์ข่าวจริงถ้ามันไม่ยอมรับมันก็บอกว่า fake news แล้วก็ใช้กฎหมาย ไปจัดการนะคะ ซึ่งคนแพ้เนี่ยเขาก็อ้างว่าเป็น fake news นะคะซึ่งมีโพสต์มีการแชร์อะไรก็อ้างว่าเป็น fake news นะคะส่วนคนที่ตายหลังจากฉีดวัคซีนเนี่ยก็โยนความผิดให้เป็นโรคประจำตัวไปซะงั้นนะคะนี่แหละค่ะ รัฐบาลของประยุทธ์ ชัดเจนนะคะไม่ต้องวิจารณ์อะไรมากมายมันเป็นแบบนั้น ไปดูอีกข่าวหนึ่งทูตรัฐนะคะโพสต์ยินดีกับอแมนด้านะคะ สงสัยกตเมินเฉยหลังโพสต์ยินดีกับเลสเตอร์นะคะ คือตั้งข้อสงสัยกับกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยที่เคยโพสต์แสดงความยินดีกับสโมสร เลสเตอร์ซิตี้ที่ได้คว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพไปนะคะ แต่พอกับอแมนด้าเนี่ยที่เป็นตัวแทนของประเทศไทยนะกับสโมสรของเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยไม่ได้เป็นตัวแทนอะไรเกี่ยวกับ คนไทยเลยนะแค่เป็นคนไทยไปเป็นเจ้าของสโมสรนะคะ แต่กับอแมนด้าเนี่ย ที่เป็นตัวแทนของคนไทยกลับเมินเฉยไม่มีการโพสต์อะไรทั้งนั้นนะคะ ก็อย่างว่านะคะประเทศไทยมันเป็นแบบนี้จริงๆนะคะมันลำเอียงนะคะมันไม่สนแล้วคะว่าเราจะไปตายเพื่อชาติหรือจะไปทำอะไรเพื่อชาติถ้ามันไม่ชอบคือมันไม่ชอบมันแยกเป็นกลุ่มเป็นชนชั้นเป็นระดับเป็นของใครของมันนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะยังไงก็พวกเราก็เป็นกำลังใจให้กับอแมนด้านะคะแม้ว่า กลุ่มของบางตัวบางคอกมันจะวิจารณ์แล้วก็รุมด่าตอนนี้นะคะไอ้พวกปากหมาทั้งหลายนะคะเชื่อว่าทีมทนายของอแมนด้าเนี่ยค่อยๆจัดการเงียบๆค่ะไม่ต้องห่วงนะคะไม่ต้องประกาศค่ะจัดการเงียบๆไปเลยค่ะ มัน มันสะใจทางอ้อมอะเนาะ โอเคนะคะไปดูข่าวอีกต่อไปครม.ผ่านพรกเงินกู้เพิ่ม เจ็ดแสนล้าน เยียวใช้เยียวยากระตุ้นเศรษฐกิจประชุมเสร็จก็เก็บเอกสารกลับเรียบร้อยเลยนะคะอุ้ยมีพิรุธมากเลยนะคะ รัฐบาลของประยุทธ์เนี่ยทำอะไรก็มีพิรุธหมดนะคะ ไม่มีการแจ้งไม่มีการแบบหลักลงหลักฐานนะคะอย่างไปฉีดวัคซีนก็บอกว่าฉันฉีดแล้วไม่มีผลข้างเคียงแต่ไม่มีหลักฐานว่าฉีดวัคซีนนะแล้วก็บอกว่าเออทุกเรื่องไปฉีดนะอะไรเงี้ย ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วก็นี่ก็บอกว่าเงินกู้ผ่านแล้วก็ไม่มีการตรวจสอบนะคะเก็บเอกสารไปเรียบร้อยไม่ให้เห็นแม้แต่ใบหนึ่งเลยนะคะโอ้สมเป็นรัฐบาลประยุทธ์จริงๆนะคะ มาเพื่อปราบโกงหรือโกงซะเอง โอเคไปดูข่าวต่อไปกลางพรกเงินกู้เนี่ยเพิ่มเจ็ดแสนล้านหลังใช้ อ๋ออันนี้อีกข่าวหนึ่งที่มาจากข่าวนั้นนะคะเขาก็บอกว่า กลางพรกเงินกู้เพิ่มเจ็ดแสนล้านเนี่ยหลังใช้เงินหนึ่งล้านล้านบาทนี่เกือบเกลี้ยง หาเงินเข้าคลังไม่ได้นะคะแต่ใช้เก่งมากใช้แบบเกือบเกลี้ยงเลยนะคะหนึ่งล้านล้านบาทรัฐบาลประยุทธ์ใช้เกือบเกลี้ยงเลยนะคะ อย่าบอกนะคะว่าเพราะปัญหาโควิด เพราะปัญหาเศรษฐกิจมันเป็นกันทั่วโลกนะคะรัฐบาลประยุทธ์ไม่ผิดนะคะ จาก ก่อนหน้านั้นน่ะเขาก็หาเงินเข้าไม่ได้ค่ะใช้เงินเป็นอย่างเดียวนะคะอยู่มาจะแปดปีแล้วนะคะไม่มีเหี้ยอะไรดีขึ้นเลย พูดแค่นี้ค่ะ ไปดูข่าวหนึ่งครม.ไฟเขียวให้ขรกตำรวจยี่สิบสองหน่วยงานมาปฏิบัติหน้าที่รักษาความมั่นคงทางไซเบอร์เอ๊ะ พวกแก๊ง ไอ โอ ของประสิทธิ์เจียวก๊กเนี่ยเจียวก๊กเนี่ยเกมไปแล้วเนี่ยแล้วก็คงจะตั้งแก๊งใหม่ขึ้นมาแล้วก็เป็นเรื่องธรรมดาเอ๊ะจะเกี่ยวกันหรือเปล่านะอะไรเงี้ยก็น่าสงสัยเหมือนกันนะคะคือก็อย่างว่านะคะคนใหม่ เกมไปแล้วก็ต้องตั้ง คนเก่าเกมไปแล้วก็ตั้งคนใหม่ขึ้นมาก็เรื่องปกตินะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะเกี่ยวข้องหรือเปล่านะแต่ก็ว่าแต่เรื่องถ้าพูดว่าเรื่องทางไซเบอร์ให้ตำรวจขรกมาเกี่ยวข้องนี่ก็ โอ๊ยคงหนีไม่พ้นนะคะ ไอ โอ ทั้งนั้นนะ อ่ะไปดูอีกข่าวสุดท้ายนะคะก็เป็นข่าวของสองพี่น้องชินวัตรนะคะถามตู่เจ็ดปีรัฐประหารเบื่อหรือยังแซะ ถ้าแก้ไขไม่ได้ก็ให้คนอื่นมาทำซะ นะ เขาพูดง่ายว่าออกไปนะจ๊ะอย่าเสือกอยู่นะจ๊ะถ้าไม่เก่งก็ไม่ต้องเสือกทำงานนะคะเดี๋ยวมันจะยิ่งเจ๋งเข้าไปใหญ่นะคะผู้นำผู้นำผู้นำลงเหว นะจ๊ะ โอเคหมดแล้วเจอกันจ้ะ